แล้วบางคนศาสนาเดียวกันเนี่ยก็จะมาบอกว่าเอออิสราเอลเนี่ยทำไมคุณไม่ยอมหยุด ไม่ใช่คุณต้องไปถามฮามาสว่าทำไมฮามาสไม่ยอมหยุดตอนนี้ไม่ใช่อิสราเอลถล่มอย่างเดียว สื่อตะวันตกอาจจะเข้าไปถ่ายที่นู่นเยอะแต่ผมบอกเหตุผลไปแล้วทำไมเขาต้องไปถ่ายที่กาซาเหตุผลหลายอย่างแต่จริงๆแล้วฮามาสก็ถล่มอิสราเอลเพียงแต่อิสราเอลสามารถสกัดไว้ได้ จริงๆแล้วทั้งคู่ก็ถล่มกันอยู่จริงๆคุณต้องไปบอกฮามาสเพราะฮามาสเป็นคนเปิดก่อนเป็นคนไปยิงใส่เขาก่อนเปรียบเทียบง่ายๆยิงใส่อันนี้ก็ยิงกลับก็จบแต่ถ้าคุณไม่จบคุณมายิงใส่เขาก็ยิงกลับอีกมันไม่จบแล้วพอคุณยิงเยอะขึ้นคุณยิงไปแบบ สี่ห้าพันนัดเนี่ย อิสราเอลจะยอมได้ไงอิสราเอลเพิ่งยิงไปอาจจะสัก หนึ่งพัน นัดแต่คุณเล่นมา สี่ห้าพัน นัดจะมาบอกว่าอิสราเอลอุดหยุดได้ยังไงสิ่งเดียวที่ฮามาสได้เปรียบก็คือใช้ประชาชนเป็นโล่ณตอนนี้ ทั่วโลกแหละพวกก่อการร้ายทั่วโลกเนี่ยที่มันได้เปรียบคือมันชอบใช้ประชาชนเป็นโล่ทำไมสหรัฐถึงปราบไม่หมดทำไมแต่ละประเทศถึงปราบก่อการร้ายได้ยากเพราะมันแฝงตัวอยู่ในคนบริสุทธิ์ อย่างรูปนี้เห็นไหมรูปนี้ที่ผมบอกไปก่อนหน้าว่าเนี่ยแหละนี่คือรูปที่ฮามาสใช้พื้นที่รอบข้างที่เป็นชุมชนที่เป็นโรงพยาบาลเนี่ยไว้ยิงจรวด จรวดลูกนี้เห็นไหมรอบข้างอิสราเอลเขาก็ mark ไว้ตรงไหนคือโรงพยาบาลสีแดงๆคือโรงพยาบาลจุดไหนเป็นโรงพยาบาลจุดไหนคือโรงเรียนเห็นไหมมันใช้พื้นที่เหล่านี้ยิงออกไป แล้วพออิสราเอลอาจจะเข้าใจผิดว่าเออตรงนี้คืออะไรแล้วก็ยิงกลับมาโดน เนี่ยก็โดนพื้นที่ตรงนี้เนี่ยแหละฮามาสจะได้เรียกเสียงสงสารปาเลสไตน์ก็ได้เรียกเสียงสงสารแล้วก็เนี่ยได้เงินบริจาคมาช่วยซึ่งเงินบริจาคจำนวนมหาศาลก็เข้ากระเป๋าฮามาสไปซื้ออาวุธไม่เอามาพัฒนาประเทศ สร้างโรงไฟฟ้าเพิ่มก็ไม่ประชาชนไม่พอใจก็ช่างหัวมันเห็นไหมนี่คือเจตนาที่ชัดเจนมากเพราะว่าจริงๆเนี่ยต้องไปบอกฮามาสว่ายอม ให้ปล่อยตัวตัวประกันด้วยนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้เห็นไหมไม่ใช่เพียงแค่มันถล่มเขามันจับตัวประกันเขาไปตอนนี้อิสราเอลที่ต้องการเข้าไปอย่างหนักที่แบบไม่พอใจมากที่ต้องทำเวลาก็เพราะจับตัวประกันไป เป็นตัวประกันที่เป็นคนของครอบครัวหลายครอบครัวเขาก็เจ็บปวดมากอันนี้จับตัวประกันเป็นคนบริสุทธิ์ไม่ใช่ทหารด้วย จับไปแบบนี้คุณเริ่มก่อนแล้วคุณเล่นหนักคุณไปเล่นเล่นคนบริสุทธิ์ไปไล่ยิงคนบริสุทธิ์จนเสียชีวิตสมควรโดนไหม แล้วประเทศคุณก็โดนถล่มไงคุณถล่มเขาคุณก็โดนถล่มกลับอย่างหนักถ้าเป็นผมนะสมมุติผมเนี่ยเป็นผู้นำในกาซาผมจะพอเลยเหตุผลหลักๆเพราะยังไงผมก็แพ้ผมสู้ไม่ได้ผมยอมดีกว่าคุยกับอิสราเอลดีๆแล้วก็ปล่อยตัวประกันคืน ผมจะต้องทำแบบนี้มันจะได้เลิกถล่มไงเพราะมันถล่มมาก็โดนแต่ประชาชนของผมผมก็ต้องเห็นใจประชาชน นั่นแหละต้องหยุดแต่มันไม่หยุดเห็นไหมเพราะว่ามันไม่ได้เห็นแก่ประชาชนมันยิงไปแล้วก็รอให้เขายิงกลับแล้วก็เรียกเสียงสงสารแปลว่าฮามาสเนี่ยไม่อยากจบถ้าอยากจบต้องเลิกเพราะสิ่งที่คุณยิงไปเนี่ยก็ไม่ได้โดนฐานทัพเขา ผมยิงไปที่อิสราเอลเนี่ยอิสราเอลมันสามารถสกัดได้แล้วผมได้อะไร ไม่ได้ก็ได้แต่หาเรื่องเขาแล้วก็จะได้เรียกเสียงสงสารก็แค่นี้เจตนามันชัดพอเราพูดถึงเรื่องของตัวประกันเนี่ยก็ต้องย้อนไปก่อนหน้าครั้งล่าสุดที่ฮามาสปล่อยตัวประกันคือตัวประกันเป็นคนแก่ วัยชราเจ็ดสิบกว่าถึงแปดสิบกว่าปีเนี่ยสองคนคนหนึ่งเจ็ดสิบกว่าคนหนึ่งแปดสิบโดยประมาณ ปล่อยออกมาข้างนอกซึ่งถามว่าดีไหมก็ดีอ่ะก็ต้องมีการปล่อยแต่คือไม่ได้ปล่อยโดยความสมัครใจหรือความเต็มใจของฮามาสแต่แรกเป็นการปล่อยเพราะอียิปต์อ่ะมีตัวกลางคอยเจรจาให้ว่าเอ้ยเรื่องสุขภาพเออเขาสุขภาพไม่ดีอ่ะของสำนักงานกาชาดอะไรพวกเนี้ยช่วยเจรจาจนยอมปล่อยเพราะว่าคนแก่สุขภาพจะไม่ดีก็เลยยอมปล่อยออกมาถามว่าดีไหมอ่ะก็ดีก็รู้จักปล่อยแหละแต่คือถามว่าสมควรไหมมันก็ไม่สมควรตั้งแต่แรกมึงไม่ชอบปล่อยแล้วโอ้ชื่นชมเก่งมากไม่ใช่คุณไม่สมควรทำแบบนี้ตั้งแต่แรกคนแก่จับไปได้ยังไงคนแก่ไม่มีแรงจะสู้จะทำอะไรอยู่แล้วจับไปทำไม จับเด็กจับคนแก่จับผู้หญิงอะไรจับไปหมดไม่สนว่าอาจจะอ่อนแออะไรขนาดไหน จับไปเพื่อเป็นข้อต่อรองเนี่ยแหละเหตุผลที่ฮามาสทำไมต้องจับตัวไปจริงๆหลักๆเนี่ยมันมีสองเรื่องในการจับตัวประกันอย่างแรกคือจับไปแล้วเอามาต่อรองได้อาจจะต่อรองหาผลประโยชน์ต่อรองให้ปล่อยตัวหัวหน้าที่โดนอิสราเอลจับอย่างที่สองก็คือจับไปเพื่อแลกกับสิ่งของคือหมายถึงไอ้ตัวคนมาจับเนี่ยพวกลูกน้องเนี่ยที่มาบุกอิสราเอลครั้งนี้เนี่ยก็จะมีหลายคนที่อิสราเอลปลิดชีพแล้วก็อีกหลายคนที่อิสราเอลเนี่ยจับเป็นตัวเป็นๆไปได้ซึ่งอิสราเอลเนี่ยจับไปก็จะมีการสัมภาษณ์พวกนี้แล้วก็ปล่อยคลิปมาให้เราดูเป็นซับภาษาอังกฤษว่าถามไอ้พวกเนี้ยพวกฮามาสว่าคุณจับเขาไปทำไมแล้วมีแผนการยังไงวางแผนมายังไงเขาสั่งคุณมายังไงคุณจะได้อะไรพวกนี้ก็สารภาพมาหมดการที่แบบมาจับคนอิสราเอลเนี่ยเขาไม่สนนะ จับเด็กจับผู้หญิงได้หมดโอเคและทุกครั้งที่คุณจับได้หนึ่งคนคุณจะได้เงิน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐก็ตีไปประมาณ สามแสน บาทถือว่าเยอะมากนะ แล้วก็ได้อพาร์ตเมนต์หนึ่งห้อง ทุกหนึ่งคน พวกนี้ถึงได้ต้องมีหลักฐานอ่าต้องมีหลักฐานด้วยพวกนี้ถึงได้ติดกล้องที่บนหัวเนี่ยนะแล้วก็เนี่ยคอยฉายภาพแล้วสุดท้ายก็นั่นแหละเอาพวกไฟล์พวกนี้ไปส่งให้หัวหน้า แล้วก็แลกกับได้ห้อง ได้อพาร์ตเมนต์อ่าแล้วก็ได้เงิน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ แลกกับผลประโยชน์เห็นไหมอ่าพวกนี้ต่อแรกก็ได้ไปแล้วต่อที่สองพวกนี้ก็เอาไปเจรจาต่อรองผลประโยชน์อย่าง ก่อนหน้านี้เอาตัวประกันมาเจรจานะฮามาสบอกว่า ขอเอาตัวประกันมาแลกคนที่ติดคุกก็คือถ้าทั้งหมดที่จับไว้ได้คือสองร้อยคนใช่ไหมก็จะขอแลก หกพัน คนที่อยู่ในคุกที่อิสราเอลจับไป นี่คือความเจ็บปวดที่ผมมองว่าอิสราเอลน่าจะไม่มีทางยอมเพราะอดีตอิสราเอลเคยยอมไปแล้ว อดีตหนักกว่านี้นะอดีตฮามาสเนี่ยต่อรองหนึ่งคนแลกกับพันกว่าคนตีไปราวๆทุ่นๆพันคนหนึ่งต่อพันแล้วอิสราเอลตอนนั้นยอมด้วยเดี๋ยวผมจะไปเล่าไปไล่ให้ดูว่าคือใคร แล้วอิสราเอลยอมแล้วรู้สึกผิดพลาดยังไงเนี่ยแหละครั้งนี้ไม่ได้ไม่ยอมเหตุผลที่ไม่ยอมไม่ใช่ว่าไม่ห่วงชีวิตคนนะห่วงแต่มันกลายเป็นว่าได้ใจไงเหมือนที่ผมบอกไปก่อนหน้าว่าพวกนี้มันจะได้ใจถ้าคุณยอมมันอนาคตมันจะทำเพิ่มขึ้นฮะ อนาคตมันจะมาใหม่มันจะจับตัวประกันวิ่งเข้ามาจับตัวประกันแล้วก็กลับไปใหม่มันเนี้ยมันจะไม่จบไม่สิ้น เพราะต้องให้มันรู้ว่าการจับตัวประกันเนี่ยช่วยอะไรมันไม่ได้ ผมถึงได้บอกว่าจริงๆประเทศใหญ่ๆเนี่ย ประเทศจำนวนมากแหละถ้าโดนบุกแบบเนี้ยเขาไม่มีทางเจรจาเขาบุกอย่างเดียวแต่คือบุกแบบไปช่วยตัวประกันเองจะไม่มีมาต่อรองว่าอ๋อแลกนู่นแลกนี่นั่นคือครั้งก่อนนะที่แบบขอหนึ่งคนแลกสามสิบคน ครั้งล่าสุดมาเนี่ยขอแลกกับน้ำมัน ฉันปล่อยตัวประกันเนี่ยแลกกับคุณเอาน้ำมันเข้ามา อะไรอย่างเงี้ย มันเห็นชีวิตคนเป็นแบบนี้เนี่ยแหละกลุ่มก่อการร้ายในตะวันออกกลางแล้วที่ฉลาดไปกว่านั้นก็คือว่าตัวประกันที่จับไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็น่าจะขังไว้ที่ชั้นใต้ดินเพราะถ้าเปรียบเทียบกับกรณีของอาม่าคนแก่ๆเนี่ยคุณยายเนี่ยสองคนที่โดนปล่อยออกมาสื่อก็สัมภาษณ์คุณยายว่า ไปอยู่ที่นั่นแล้วเป็นยังไงเขาทำอะไรบ้างยายก็เล่าออกมาเลยว่าออกตอนไปแรกๆเนี่ยเขาก็กระทำเรานะเขาเหมือนใช้กำลังใส่เรามีการถีบกันไม่พอใจไม่ชอบเราแต่พอหลังจากนั้นผ่านไป อาทิตย์หนึ่งเขาเริ่มดูแลเราดีขึ้น อะไรแบบนี้ ซึ่งผมก็ปะติดปะต่อได้แล้วว่าอ๋อโอเคแหละเพราะว่าอาทิตย์ถัดไปอาจจะคิดว่าสามารถเจรจาได้อิสราเอลน่าจะมีท่าทีอ่อนลง แล้วก็จะได้ดูแลให้ดีๆด้วย ดูแลให้สะอาดแล้วก็กาชาดอาจจะมีการติดต่อไปแล้วว่าเดี๋ยวจะขอแลกอะไรประมาณนั้นก็เลยมีการแบบดูแลดีๆทำเป็นสร้างภาพลักษณ์อะไรก็ตามเราถึงได้เห็นไงตอนที่ฮามาสปล่อยเนี่ยฮามาสยังอุตส่าห์ถ่ายคลิปว่าแบบโอ้ดูแลยายโอ้จับมือดีๆยายยังยอมจับมืออะไรแบบนี้สร้างภาพลักษณ์ปลอมๆเพื่อให้ตัวเองดูดีทั้งที่ตอนแรกก็ไม่ได้อยากจะดูแลอะไรเขาแต่พอแบบเนี้ยไหนๆก็จะปล่อยแล้วก็สร้างภาพซะเลย มีการถ่ายฉากแบบใช้มุมกล้องเคลื่อนเข้าเคลื่อนออกอะไรแบบนั้นมันดูแบบล้าหลังนั่นแหละแต่ก็เขาคิดว่าแบบนี้คือดูดีนี่คือต่อรองเพื่อผลประโยชน์แล้วคุณยายเนี่ยก็เล่าอีกว่า ตอนที่ตัวเองอยู่ในนั้นเนี่ยก็คือรู้สึกว่ามันเป็นโคลนอาจจะโดนปิดตาแหละก็เลยสัมผัสได้ว่าเหมือนพื้นอะเปียกตลอดเปียกแฉะตลอด นั่นแหละทางสื่อก็เลยคาดการณ์ต่างประเทศก็เลยคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นชั้นใต้ดินนั่นแหละที่มันจะชื้นตลอดอากาศชื้นมีฝนตกเนี่ยน้ำก็จะซึมเข้าใต้ดินตลอดลำบากมาก ซึ่งแน่นอนว่าถ้าคนที่อ่อนแอคนที่อายุเยอะสุขภาพไม่แข็งแรงอยู่แบบนั้นลำบากมากความชื้นมันเยอะอาจจะมีเชื้อโรคเชื้อรา ก็ได้เสี่ยงต่อการเสียชีวิตเสี่ยงต่อการป่วยหนักได้นะแต่ก็เนี่ยแหละคือความฉลาดฮามาสพอคุณขังใต้ดินเสร็จ การชิงตัวประกันจะยากมากแล้วอิสราเอลก็มีทำภาพจำลองว่า ปล่องใต้ดินมันเป็นยังไงเพราะก็ในอดีตก็มีปล่องที่มันระเบิดแล้วอิสราเอลลงไปดู ลงไปตรวจสภาพก็จะเห็นว่านะมันก็จะสร้างปล่องที่เป็นแบบเดินได้คนเดียว บางคนสูงหน่อยต้องก้มหัวนะมันจะไม่ได้สูงมากทำให้เวลาคุณเคลื่อนพลเข้าไปเนี่ยเคลื่อนได้ทีละคนนะต้องอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังต่อกันไปเรื่อยๆซึ่งอันตรายมากเสี่ยงมากฮามาสจะได้เปรียบคนที่มีช่องแยกเห็นไหมปล่องเข้าไปตรงๆแบบนี้แล้วก็มีช่องแยก ฮามาสอยู่แยกข้างๆเนี่ยแล้วก็ถล่มใส่ได้ไม่ต้องโผล่หัวออกมาเลยกราดได้เลยง่ายมาก การเล็งการอะไรจะสบายมากเนี่ยแหละเป็นความได้เปรียบเขาถึงต้องเอาไปขังใต้ดินการบุกชิงตัวประกันจะยาก เนี่ยแหละความคิดฮามาส ยังไม่พอพูดถึงเรื่องของฮามาสใช้ประชากรเป็นโล่เป็นผลประโยชน์เนี่ยเป็นข้อแลกเปลี่ยนยังหมายรวมถึงประชาชนตัวเอง รอบที่แล้วที่อิสราเอลมีการโปรยกระดาษใช่ไหมฮะขอให้ชาวปาเลสไตน์เนี่ยหนีไปข้างใต้ อย่าอยู่ทางเหนือ เพราะมันก็จะสอดคล้องถ้าดูถึงตอนโปรยกระดาษให้หนีไปทางใต้ แล้วก็แม้กระทั่งให้แจ้งเบาะแสว่าแบบตัวประกันอยู่ไหนบอกเรา อิสราเอลจะให้เงินน่าจะ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์เหมือนกัน แล้วก็จะปกปิดความลับให้อะไรแบบนั้น ซึ่งตอนนี้อิสราเอลก็เริ่มรุกทางเหนือจริงๆ แล้วก็จากทางตะวันออกจริงๆ แล้วก็ให้หนีไปทางใต้ ก็มีการเตือนล่วงหน้าอะไรแบบนี้แหละ ณ ตอนนั้นอิสราเอลก็คือเตือนให้ทุกคนหนี แต่ฮามาสไม่ยอม หัวหน้าฮามาสเนี่ยออกมาพูด ออกมาตัดสินแทนคนปาเลสไตน์ทั้งหมด ออกมาบอกว่าคนปาเลสไตน์จะไม่หนีไปไหน อะไรแบบนี้ แล้วก็มีการห้ามไม่ให้คนปาเลสไตน์หนีด้วย ในหลายพื้นที่ แต่คงห้ามหมดไม่ได้ เขาก็แน่นอนคนก็กลัวตายก็ต้องหนี แต่หลายพื้นที่ห้ามไม่ให้หนี นี่แหละคือฮามาส ใช้คนเป็นโล่ คนจะได้อยู่ที่นี่เยอะๆ มันจะได้แฝงตัวได้ เวลาทหารมาก็จะได้อ๋อมีคนเยอะ ฉันไม่ยิง หรือฉันยิงยาก แล้วจริงๆในกาซาที่เราเห็นมันเล็กๆ ขนาดประมาณ สามร้อย กว่าตารางกิโลเมตรเล็กมาก เล็กกว่ากรุงเทพห้าเท่าสี่เท่ากว่าๆเนี่ย แต่ในนั้นมีกลุ่มก่อการร้ายถึงสามกลุ่มที่ผมเห็นนะ ก็คือกลุ่มแรกฮามาส กลุ่มสองจีฮาด กลุ่มที่สาม พี อาร์ ซี จริงๆมีน่าจะอาจจะมีอีก หรือไม่ก็อนาคตจะก่อตั้ง ขนาดพื้นที่เล็กแค่นี้คุณยังมีกลุ่มก่อการร้ายสามกลุ่ม แต่ในเวสต์แบงก์ยากเห็นไหมในเวสต์แบงก์เหตุการณ์จะน้อยกว่า เพราะอิสราเอลคุมในหลายจุด เราจะเห็นว่าแผนที่ที่ชอบเอามาอ้างกันแผนที่แบบเป็นจุดๆเป็นเกาะๆอะไรแบบนั้น เป็นก้อนๆแบ่งกันพื้นที่เนี่ยร่วมกันใช้ทำให้ถึงไม่มีก่อการร้ายเห็นไหมถ้าอิสราเอลคุมช่วยกันคุมจะไม่มีก่อการร้าย แต่พอเนี่ยปล่อยให้บริหารกันเองมีก่อการร้าย แล้วก็ลำบาก แล้วก็ต้องโดนปิดกำแพงเพราะคุณไปหาเรื่องเขา พวกนี้มันกลายเป็นเหมือนเป็นธุรกิจของกลุ่มก่อการร้ายของคนตะวันออกกลาง มันเป็นธุรกิจที่หากินง่าย แล้วก็ก่อตั้งได้ไม่ยาก แล้วก็ฝังหัวคุณคือรูปแบบเริ่มต้นเนี่ยคำสอนของเขาในศาสนาอาจจะเป็นช่องว่างอยู่แล้วที่ผมบอก อาจจะเป็นช่องว่างให้สามารถเผยแพร่ความคิดแบบนี้ได้ง่ายขึ้น ทำให้กลุ่มก่อการร้ายเยอะสามารถสอนให้คนไปพลีชีพอะไรตรงนั้น เพราะฉะนั้นในมุมของอิสราเอลก็ไม่ง่าย ทั้งมีกลุ่มก่อการร้ายหลายกลุ่ม ทั้งมีพวกปล่องใต้ดิน ทั้งใช้โรงพยาบาลเป็นที่สะสมกำลัง เป็นที่บัญชาการ ทำอะไรยาก หลักๆก็คือควรจะใช้กำลังพลเข้าไป แยกแยะด้วยสายตาดีกว่า แล้วก็เล็งแบบคนไหนใช่คนไหนไม่ใช่เล็งทีเดียว แล้วแถมยังมีประชาชนอยู่ ทั้งที่อิสราเอลอุตส่าห์ไล่ให้ลงไปข้างล่าง พวกนี้ก็ไม่ยอมให้ไป บอกว่าถ้าคงไปบอกแหละว่าถ้าอยู่เนี่ยเขาไม่กล้ายิงแถมเป็นการช่วยฉัน ช่วยศาสนาแล้วอนาคตจะแบบถ้าสมมติโดนยิงก็ขึ้นหาพระเจ้า อะไรแบบนั้นหรือเปล่า เนี่ยแหละ อิสราเอลเจอปัญหาหลายอย่างมาก แล้วแถมเจอฮามาสเจอพวกจีฮาดเนี่ยยิงใส่ไม่พอ ยังต้องเจอทางเหนืออีกอ่าเฮสบอลเลาะห์ แล้วก็อนาคตอีก เดี๋ยวจะมีพวกกลุ่มในซีเรีย กลุ่มก่อการร้ายที่อื่นเนี่ยอาจจะยิงจรวดเข้ามาอาจจะมาหาเรื่อง แล้วอนาคตอาจจะเจอเวสต์แบงก์ข้างในอาจจะแม้ว่าคุมอยู่ แต่อนาคตพออิสราเอลเริ่มกำลังถอนไปที่อื่นเนี่ย พวกนี้อาจจะเริ่มลุกฮือขึ้นมาอีก อิสราเอลลำบากมาก อิสราเอลลำบากตั้งแต่อดีต แม้ว่าบางคนในอดีตอาจจะโดนเล่าต่อกันมาว่าโอ้ยยิวเนี่ยอันตรายนู่นอันตรายนี่ แต่ถ้าเราดูจากสถานการณ์นี้ในความเป็นจริงเนี่ย เป็นยังไงล่ะ อิสราเอลไม่ได้พยายามจะทำร้ายปาเลสไตน์แต่ปาเลสไตน์หาเรื่องเขาก่อนทุกครั้งหาเรื่องจนกระทั่งประเทศหนึ่งเขาต้องไปสร้างกำแพงเปลืองงบมหาศาลมาสร้างกำแพงเพื่อกั้น กั้นเสร็จคุณไม่พอใจขุดอุโมงค์มาบึ้มเขาอีก ไม่จบไม่สิ้นเพราะนิสัยแบบนี้มันถึงไม่จบไม่สิ้นก่อสงครามไม่รู้เรื่องจบ เอาประชาชนอีกไหมใครดีใครไม่ดีดูง่ายๆดูจากความเป็นอยู่ประชาชน ดูจากการดูแลประชาชน ไม่ใช่ว่าฮามาสไม่ใช่ว่ากาซาไม่มีตังค์นะงบประมาณมหาศาลจาก ยู เอ็น จากหลายประเทศทั่วโลก ยู เอ็น ก็สหรัฐอีกสหรัฐมีงบประมาณมหาศาลเนี่ยสหรัฐให้งบมหาศาลเยอะที่สุดในโลกนะสหรัฐให้เยอะสุดแล้วให้กับ ยู เอ็น แบบเปล่าให้เปล่านะ บางประเทศก็คือให้แบบระบุให้ ยู เอ็น แล้วก็ระบุว่าต้องใช้เกี่ยวกับเรื่องนี้เฉพาะแต่สหรัฐไม่ใช่ สหรัฐบริจาคให้ ดับเบิลยู เอช โอ ให้ใน ยู เอ็น เนี่ยเยอะสุด แล้วก็ให้เปล่าเอาก็เอาไปช่วยพวกเนี้ยงบประมาณเข้าไปเยอะมากหลายประเทศก็บริจาคให้อิหร่านก็ให้แต่ให้ฮามาสอิหร่านไม่ได้ให้คนกาซาไม่ได้ให้คนปาเลสไตน์ให้ฮามาสให้ไปก่อสงครามให้ไปเริ่มต้นก่อความวุ่นวาย อะไรแบบนี้ไม่จบไม่สิ้นนี่มันกลายเป็นเหมือนช่องทางทำมาหากินที่ง่าย บางประเทศอาจจะเชี่ยวชาญแบบคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆคิดเทคโนโลยีสหรัฐอาจจะเก่งเรื่องของเทคโนโลยีจีนอาจจะเก่งเรื่องของการก๊อปปี้อะไรแบบนี้ต่างคนต่างเชี่ยวชาญคนละอย่างแต่คือตะวันออกกลางไม่ใช่ ในกลุ่มก่อการร้ายในนั้นไม่ใช่ เขาเชี่ยวชาญเรื่องของแบบหากินกับเรื่องแบบนี้เพราะมันง่ายไงใช่ความตายมันหาง่าย ความตายไม่ได้ยากอะไรแต่ทุกคนก็ต้องกลัวตายแล้วคุณก็ไปปลูกฝังอะไรแบบนี้มันส่งต่อเป็นทอดๆมันถึงมีกลุ่มก่อการร้ายเยอะเพราะมันได้ตังค์ดีรายได้มันดีแล้วหัวหน้าก็ไม่ได้อยู่ในกาซาหัวหน้าไปอยู่ในเลบานอนหัวหน้าไปอยู่ในจอร์แดนแล้วก็ถ่ายทอดสดผ่านจอตรงนั้นมาส่งต่อให้พวกนี้ ให้ไปเชื่ออะไรแบบนั้นให้เขาไปพลีชีพแต่ตัวคุณเองเนี่ยอยู่ยันแก่เห็นไหมดูสภาพบินลาเดน อยู่ยันแก่หลบหลบซ่อนๆแต่ให้คนอื่นเขาไปพลีชีพจนกระทั่งต้องให้สหรัฐไปปิดชีพ เห็นไหมฮะเขาอยู่จนแก่มากต่างกัน กับพวกเนี้ยที่โดนปลูกฝังมาอะไรทรงๆนี้เดี๋ยวไว้รอบหน้าเดี๋ยวจะมาอธิบายว่าเรื่องโกหกมันมีอะไรบ้างเขาโกหกอะไรบ้างแล้วเรือนจำเปิดอะไรของเขาที่เขาอ้างๆกันเนี่ยเป็นยังไงบ้างโอเคทั้งหมดก็ประมาณนี้วันนี้ผมก็ต้องขอชิ่งไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ